สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับ ไม้ไทยสมุนไพรไทยต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจ วันนี้ก็มาพบกับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นหงอนไก่ค่ะ หรือจะเรียกว่าหงอนไก่ไทยก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้หงอนไก่ก็จะมีไม้จากต่างประเทศเข้ามาหลายตัว นะคะ ต้นหงอนไก่นี้ถือเป็นไม้ล้มลุกนะคะมีความสูงได้ถึงหนึ่งเมตร ต้นนี้สูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ หรือว่ายังโตไม่เต็มที่ ลำต้นเป็นสัน ลำต้นเขาจะเป็นเหลี่ยมๆอะค่ะ ที่เรียกว่าเป็นสันก็คือเป็นเหลี่ยมๆ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกสลับ นะคะ ออกสลับก็คือ ไล่กันไปแบบนี้ ถ้าออกตรงกันเขาเรียกว่าคู่ตรงข้าม ถ้าออกลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าออกสลับนะคะ ใบเดี่ยวออกสลับ รูปใบหอก หรือรูปใบแคบ มีสีแดงแต้มนะคะ ถ้าเราไม่เห็นดอกของเขา เราจะดูว่าใช่ใบของหงอนไก่หรือเปล่า เราจะเห็นว่าปลาย ปลายใบนะคะ ทุกใบเลย จะมีสีแดงแต้มอยู่ที่ปลายใบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตของไม้ต้นนี้ ตามซอกใบมีใบเล็ก รูปเคียว มีไหม มีไหม พอดีไม่ได้ใส่แว่น ก็จะมีใบเล็กๆอยู่ที่ซอกใบนะคะ เออ ใบเล็กๆเนี่ยนะคะ พอมองเห็นเนาะ ค่ะ ดอกมีหลายสี แต่ว่าถ้าเป็นหงอนไก่ไทยเราก็จะเห็นสีนี้สีเดียวเนาะ ออกเป็นช่อที่ปลายยอด ช่อดอกมีสองแบบ รูปทรงกระบอก และรูปคล้ายหงอนไก่ คือชื่อ ชื่อมา ที่ ที่มาของชื่อต้นหงอนไก่อะค่ะ มาจากลักษณะของดอก เราอาจจะคุ้นเคยกันดีกับดอกอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นเหมือนหงอนของ ของไก่เลยอะค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคหนึ่งที่เรียกว่า โรคหูดหงอนไก่ ก็คือจะเป็นหูดที่ขึ้นตามอวัยวะเพศ แล้วก็มีลักษณะแบบเดียวกับหงอนไก่ ที่มาทั้งหมดก็มาจากชื่อของต้นเนี่ยค่ะ ต้นหงอนไก่ บางครั้งพบได้ทั้งแบบทั้งสองแบบในต้นเดียวกัน ผลเป็นรูปไข่ค่อนข้างกลมเม็ดสีดำ สรรพคุณของต้นนี้น่าสนใจนะคะ ราก รากของต้นหงอนไก่เนี่ย เขาว่าแก้ไข้ แก้หืด บำรุงธาตุ ส่วนตัวดอก ดอกจะแก้บิดแก้เลือดลมไม่ปกติขับปัสสาวะเมล็ดแก้ท้องร่วง แผลในปากโลหิตเป็นพิษแล้วก็กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ นะคะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมว่ากระตุ้นความรู้สึกทางเพศต้องใช้แบบไหนอะไรยังไงนี้ก็คงจะต้องได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นไม้ต้นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไม่น่าละทิ้งที่สำคัญขึ้นง่ายค่ะ เราจะพบขึ้นเองตามธรรมชาติในกระถางนี้ก็มีรูปไม้เขาขึ้นมาถ้าเขาปลูกบนดินเขาก็จะโตกว่านี้แล้วก็ออกดอกหลายช่อกว่านี้ก็นำมาให้ชมกันนะคะกับสำหรับสมุนไพร น่ารักตะมุตะมินะคะที่อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวตามข้างทางมองมองไปเราก็อาจจะมองเห็นเขาแทรกอยู่กับไม้อื่นๆนะคะต้นหงอนไก่หรือหงอนไก่ไทยค่ะวรากรสมุนไพรก็ขอฝากสมุนไพรดีๆเอาไว้อีกต้นหนึ่งชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีให้กดนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณมากค่ะ